สวัสดีครับ มาดูงานนะครับ วันนี้ นี่นะครับ ตัดอยู่นะครับ มีท้ายไม้สักและ สัก และไม้ประดู่นะครับ ครับ สำหรับท่านที่โอนเงินมานะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ก็รอหน่อยนะครับ พอดี ช่วงนี้ขนส่งก็ มีปัญหานิดหน่อยนะครับส่งยากนะครับของใจเย็นๆครับ ตอนนี้ก็ เร่งตัดอยู่นะครับพรุ่งนี้ขอชุดนี้น่าจะประมาณสัก 3-4 วันนะครับ เดี๋ยวส่งให้เนาะ สำหรับท่านที่โอนเงินมาก็ไล่ไม่ ต้องเป็นห่วงนะครับ รอแป๊บนึง เดี๋ยวเร่งจัดการให้นะครับนี่ครับ ตัดอยู่นะครับเร่งอยู่ ท่านที่ยังไม่ได้ งานก็รอหน่อยนะครับโอนเงินมาทิ้งไว้แล้วนะครับ รอหน่อย ขอเวลาสักนิดนึง โอนเงินมาทิ้งไว้เป็น 4-5 วันหรือว่า ทิ้งมาไว้ประมาณ ไล่สักอาทิตย์แล้วก็รอหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ ตอนนี้นะครับรอลำนะครับมีชุด รอตอนนี้มีชุดที่ว่าพร้อมส่ง 3-4 กระบอกนะครับแต่ตอนนี้มันแรกไม่มีลำนะครับรอแป๊บนึง นี่นะครับอันนี้ขึ้นงานใหม่ครับเป็นไม้ประดู่และไม้สักนะครับ นี่นะครับนี่ท้ายไม้ประดู่ส้มนะครับ นี่นะครับรับรองครับ ส้มสมใจแน่รอบนี้ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยรอส้มอีก 2-3 วันนี้นะครับขอบคุณครับ